ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ Happy birthday to you
ขอบคุณทุกคนขอบใจทุกคนนะ
ครับ
ขอบใจทุกคนนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
<laughs> แชร์ นะครับผมขอบคุณมากเบลเพื่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากแม่
ไปไกลลูกไอ้พ่อเร็ว
มี ทุกคนมา Happy Birthday นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มา birthday ในวันนี้
อ่า
ขอทุกคนมีความสุข
อ่ะ
เช่นเดียวกันนะคะ
ปลื้มใจก็ปลื้มใจอะไรก็พูดมา <laughs>
แน่นอนที่สุด มีความสุข ดีใจ ประทับใจมากแต่ละคน ให้ความ
ให้ความเคารพแล้วก็คนที่แฟนคลับที่ให้รางวัลเราด้วยเนาะอันนี้ก็เราก็จะพูดประจำเนาะอันนี้คือ
ให้ความเคารพ แฟนคลับที่ให้รางวัล ใช่
ถึงว่าบางคนจะบอกว่าพูดบ่อยแต่คืออยากพูดว่าคนที่ให้เราดีใจจริงๆ
ดีใจจริงๆอ่ะ
แม่พูดเลย
ดีใจมากๆค่ะขอให้ย้อนกลับไปหาทุกคนด้วยความสุขนะคะ ความร่ำรวย ราบรื่น ทุกคน และครอบครัวของทุกคน มีความสุข เฮงๆรวยๆกันทุกครอบครัวเลยค่ะ ขอบคุณหัวหน้าด้วยขอบคุณศิลปินทุกคนที่อวยพร
ครับ
ขอบคุณจาก
แล้วขอบคุณทุกคนที่อวยพรเข้ามาด้วยนะครับโอเค
ค่ะ
บ๊ายบายอ่ะ
ขอบคุณค่ะ